เปิดภาพล่าสุด ป๊อกภัสสรกรหลังผ่าตัดเนื้องอกในสมอง เพื่อนพี่น้องและครอบครัวพร้อมทั้งแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้หนาแน่นกับป๊อกภัสสรกรจิราธิวัฒน์หรือป๊อก Mindset ที่เจ้าตัวนั้นเผยว่าหมอตรวจเจอเนื้องอกในสมองต้องเข้ารับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน และนอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลมาสักระยะแล้ว ล่าสุดป๊อกได้อัปเดตภาพล่าสุดผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว หลังออกจากโรงพยาบาลแชร์ภาพคู่กับลูกรักพร้อมข้อความระบุว่า ที่ผมตัดสินใจออกมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่เพิ่งเกิดขึ้นไป ผ่านรายการป๊อกกี้ontherun เพราะผมเองก็ตกใจมากๆกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไป ผมเองไม่เคยคิดเลยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นกับตัวผม และครอบครัวของเราเร็วขนาดนี้ จากการผ่าตัดครั้งใหญ่นี้ทำให้ผมเห็นความสำคัญและอะไรหลายๆอย่างในชีวิต ผมไม่คิดว่ามันคือเรื่องน่าอายเลยสักนิด กลับกันผมคิดว่าอย่างน้อยถ้าผมได้ออกมาเล่าสู่กันฟัง อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อย ผมหวังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวผม จะให้ข้อคิดในการใช้ชีวิต หรือให้อะไรบ้างกับทุกๆท่านนะครับ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เกิดทำให้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขกันให้ได้มากที่สุดครับผม ใครยังไม่ได้ดู ลองไปดูกันนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ครับผม ปลอทรงผมนี้คุณหมอให้มาครับ ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับ ส่งกำลังใจให้จำนวนมาก ShareNEWs ขอส่งอีกหนึ่งกำลังใจให้หนุ่มป๊อกหายไวๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ